สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะรับช่วงต่อในการสอนวิชาภาษาไทยนะคะ จากคุณครูรจนานะคะ หรือคุณครูน้อยนั่นเองนะคะ วันนี้ก็นะคะก็จะมาพบกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูทับทิมนะคะพยคพลหรือครูแพรวนะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วนะคะ แต่เราเพิ่งเคยเจอกันนะคะ ในรูปแบบของการสอนแบบการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้คุณครูนะคะก็มาสอนต่อในช่วงของคุณครูน้อยนะคะ ซึ่งในครั้งที่แล้วนะคะครูน้อยนะคะ ได้สอนในเรื่องของการผันอักษรนะคะ อักษรสูงกับอักษรกลางไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาผันอักษรนะคะ ในรูปของอักษรต่ำนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปผันอักษรนะคะ
เรามาดูกันก่อนว่าอักษรต่ำนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวจำได้ไหมเอ่ย อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ ซึ่งในอักษรต่ำเนี่ยนะคะ แบ่งได้เป็นสองชนิดเลยนะคะ เป็นอักษรต่ำ คู่กับอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ทีนี้รูปแบบของการจำอักษรต่ำคู่นะคะ อักษรต่ำคู่นะคะ จะมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว อักษรต่ำเดี่ยวจะมีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะอักษรต่ำเดี่ยวก่อน อักษรต่ำเดี่ยวถ้าเราใช้รูปแบบของการจำนะคะ ก็จะเป็นในรูปของ ใช้ตัวอักษรนะคะ มาเปลี่ยนเป็นคำเป็นประโยคให้มันจำง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่น งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อันนี้คืออักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ถ้าอักษรต่ำคู่นะคะ ก็จะเป็นพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะ อาจจะออกเสียงไม่ครบทั้ง สิบสี่ ตัวนะคะมีพยัญชนะเอามาเขียนไม่ครบ สิบสี่ ตัว แต่ว่าในการใช้เสียงนะคะ อย่างคำว่าค้านะคะ คือค้าเนี่ยก็จะมีคอควายคอระฆังคอคนนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่ในรวมในเสียงเดียวกันคำเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูการผันอักษรนะคะ อักษรต่ำเนี่ยจะผันไม่ครบห้าเสียง คุณครูขอย้อนทวนไปก่อน ในการผันอักษรนะคะ จะมีทั้งหมดห้าเสียงด้วยกันนะคะมีสี่รูปห้าเสียง ห้าเสียงในที่นี้หมายถึงอะไรคุณครูใช้นิ้วโป้งนะคะ ใช้นิ้วโป้งแทน เสียงสามัญนะคะ นิ้วชี้เสียงเอก นิ้วกลางเสียงโท นิ้วนางเสียงตรี และนิ้วก้อยเสียงจัตวานะคะ ในการผันอักษรเราจะต้องใช้มือวิเศษของเรานะคะ ในการผันเพื่อที่เราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น การผันอักษรต่ำนะคะ จะผันได้แค่สามเสียงแค่นั้นเองนะคะ ไม่สามารถผันได้ครบห้าเสียงเหมือนอักษรกลาง แต่ถามว่าถ้าเราจะออกเสียงให้มันครบห้าเสียงได้ไหม ได้ แต่เขาจะนับเอาเพียงแค่คำที่มันมีความหมาย ซึ่งอักษรต่ำเนี่ยเมื่อผันแล้วคำที่มีความหมายจะมีแค่สามเสียงแค่นั้นเอง เรามาดูว่าแล้วในสามเสียงนี้มีเสียงอะไรบ้างนะคะ เสียงแรกเลยนะคะ เป็นเสียงพื้นฐานด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเสียงสามัญ เสียงสามัญก็คือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยนะคะ ตัวอย่างใน สไลด์นะคะ ก็อย่างเช่นคำว่าคำ คำตัวนี้ก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ส้น โค่น เชยนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาเขียนรูปเป็นรูปไม้เอก ฟังดีๆนะคะ เวลาเราเขียนเราเขียนเป็นรูปไม้เอก แต่เวลาผันเป็นเสียงโทนะคะ แล้วจะต้องไปอยู่ในช่องไหน ช่องนี้ถึงจะเขียนรูปเสียงเอก แต่เวลาเราเอาไปเขียน จะต้องเอาไปเขียนในรูปของเสียงโทนะคะ อย่างเช่นคำว่าคำ อ่าเราลองมาผันมือวิเศษ คำคือสามัญ คำ ขำ คือเสียงเอก ค่ำ เห็นไหมคะ ค่ำจะลงที่เสียงโท แต่เวลาเขียนเป็นไม้เอกนั่นเอง โค่น โคน โขด โค่นนะคะ ก็จะลงที่เสียงโทเหมือนเดิม ว้าว วาว ว้าว ว้าว นะคะ เห็นไหมลงที่เสียงโท เช่น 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 อันนี้ก็คือเวลาเขียนเป็นไม้เอก แต่เวลาออกเสียงจะเป็นเสียงไม้โทนะคะ ต่อมานะคะ เขียนเป็นไม้โทนะคะอ่ะเมื่อกี้นี้เขียนเป็นไม้เอกนะ ทีนี้เขียนเป็นไม้โทนะคะ เวลาเขียนเราเห็นรูปไม้โท แต่เวลาออกเสียงเป็นไม้ตรีนะคะ เป็นไม้ตรี อย่างเช่นคำ ซ้น โค่น ว้าว นะคะ คำก็เป็นคำ ขำ ค่ำ ขำ เห็นไหมคะ รูปไม้โทแต่ออกเสียงไม้ตรีนะคะ โค่น โคน โขน โค่น โคน เห็นไหมคะอ่ะคุณแพรออกเสียงผิดคำว่าโคนนะคะ ว้าว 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 เห็นไหมคะ เป็นเสียงไม้ตรี เพราะฉะนั้นนะคะ อักษรต่ำผ่านได้ครบห้าเสียงไหมลูก ไม่ได้นะคะ ผ่านได้แค่สามเสียง เพราะว่าในสามเสียงนี้นะคะ มีความหมายเพียงแค่สามเสียง แต่ถ้าห้าเสียงก็คืออีกสองเสียงจะไม่มีความหมายนะคะ แต่สามารถผ่านได้นะคะ ทีนี้เรามาดูในคำอักษรต่ำนะคะ ยังแบ่งเป็นการผันแบบคำเป็น แบ่งผันแบบคำตายด้วย เรามาทบทวนคำเป็นก่อน คำเป็นมีลักษณะการสังเกตยังไงนะคะคำเป็นมีลักษณะการสังเกตคือ ถ้าคำไหนก็แล้วแต่เป็นคำเป็นนะคะ จะต้องสะกดด้วยแม่กง กล กลม เกย และเกลห้าแม่นี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งมาตราตัวสะกดในภาษาไทยมีทั้งหมดแปดมาตรานะคะ คำเป็นเนี่ยใช้ไปแล้วห้าเหลืออีกสามนะคะ อีกสามคำก็จะเป็นคำตายนั่นเอง ถ้าคำไม่มีตัวสะกดล่ะครับอ่าถ้านักเรียนถามว่าคุณครูครับ คุณครูคะ ในเมื่อคำที่มีตัวสะกดเราก็สังเกตแบบนี้แล้วนะคะ แล้วคำที่ไม่มีตัวสะกดเราสังเกตแบบไหนได้บ้าง ถ้าเป็นคำเป็นนะคะลูก ถ้าเป็นคำเป็นนะคะ ถ้าเป็นคำเป็นไม่มีตัวสะกดนะคะ จะใช้ในรูปของสระเสียงยาว ใช้ในรูปของสระเสียงยาวนักเรียนจำการท่องจำสระได้ไหมสระอะสระอาสระอิสระอีสระเสียงยาวก็คือเราสามารถลากเสียงให้มันยาวกว่าเสียงผิดปกติได้ยาวกว่าเสียงปกติได้อะขอโทษนะคะอย่างเช่นสระอะอะคือเราหยุดเสียงเลยแต่อาเนี่ยก็คือเราสามารถลากยาวได้เพราะฉะนั้นอะหรืออาคะเป็นเสียงยาวอ่าสระอานั่นเองเก่งมากนะคะ และอันที่สามนะคะคำที่ผสมสระเกินก็คือสระอัมไอไอเอาสระอัวสระอัวสระพวกนี้นะคะก็คือ คำสระเกิน ทีนี้คำที่เป็นสระเกินนะคะเอามาใช้นะคะคำเป็นจะใช้คือสระอัมสระไอสระเอาสระอัมไอไม้ม้วนไอไม้มลายแล้วก็สระเอาถ้าคำไหนก็แล้วแต่ผสมกับสีตัวนี้ให้ถือว่าเป็นคำเป็นทันทีนะคะทีนี้เรามาดูการผันอักษรต่ำคำเป็นบ้าง การผันอักษรต่ำคำเป็นผันได้สามเสียงเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมนะคะว่ามันผันได้สามเสียงพื้นเสียงเนี่ยเป็นเสียงสามัญเลยนะคะก็คือไม่มีรูปวรรณยุกต์ต่อมาผันได้รูปไม้เอกแต่ออกเสียงไม้โทแล้วก็ผันในรูปไม้โทออกเสียงเป็นไม้ตรีคุณครูมีตัวอย่างมาให้นะคะตัวอย่างคำว่าคำว่าทานะคะทาพื้นเสียงคือเสียงสามัญอันนี้คือเสียงที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อมามาดูที่ช่องเสียงเอกเสียงเอกมีไหมคะไม่มี ต่อมาเป็นเสียงโทก็คือทอทหารสระอาไม้เอกอันนี้เขียนรูปไม้เอกแต่มันออกเสียงเสียงไม้โทเพราะฉะนั้นต้องมาเขียนในช่องไม้โทเพราะเขาถามการออกเสียงนะคะต่อมาท้าท้าตัวนี้ก็เป็นไม้ตรีแต่เวลาเขียนเป็นรูปไม้โทออกเสียงตรีนั่นเองหรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะลม ลมนะคะลมตัวนี้คือเสียงสามัญ เสียงเอกมีไหมคะเสียงเอกไม่มีมาดูที่เสียงโท ล่มนะคะล่มอันนี้เป็นเสียงเอก เสียงโทแต่เป็นรูปไม้เอกต่อไปล้ม ล้มตัวนี้เป็นรูปไม้โทแต่เป็นเสียงตรีเสียงจัตวามีไหมคะเสียงจัตวาไม่มีนะคะอันนี้คือลักษณะของการผันคำเป็นอีกหนึ่งคำรองนะคะรองเป็นเสียงสามัญเสียงเอกไม่มีร่องก็คือท้องร่องร่องน้ำนะคะร้องก็เป็นรูปโทเสียงตรีจัตวามีไหมคะจัตวาไม่มีอันนี้ก็คือการผัน คำนะคะในรูปแบบของอักษรต่ำคำเป็น ก่อนที่เราจะจบชั่วโมงคุณครูทบทวนก่อนนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงนี้นะคะ อักษรต่ำคำเป็นนะคะผ่านได้สามเสียงนะคะผ่านได้สามเสียงเสียงแรกจะเป็นเสียงสามัญก็คือเสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยเสียงที่สองนะคะจะเป็นเสียงโทแต่เวลาเขียนจะเห็นเป็นรูปไม้เอกแต่เวลาอ่านออกเสียงจะเป็นรูปไม้โท และเสียงที่สามคือเสียงตรีนะคะเวลาอ่านออกเสียงคำนั้นจะไปอยู่ที่เสียงไม้ตรีแต่เวลาเขียนเขียนในรูปของไม้โทนั่นเองนะคะในวันนี้ในชั่วโมงนี้คุณครูจะยังไม่ให้นักเรียนในส่วนของการบ้านนะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะไปทบทวนเนื้อหานะคะอาจจะทบทวนจากหนังสือหรือในคลิปวิดีโออีกหนึ่งรอบก็ได้นะคะเพื่อความเข้าใจนะคะแล้วคุณครูจะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ